สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่ติดตามช่องโบศรีบีพีฟาร์มนะคะวันนี้โบก็จะพาคุณผู้ชมมาเติมน้ำเติมปุ๋ยในกล่องนะคะเนื่องจากว่าช่วงนี้อากาศร้อนมากๆเลยนะคะต้นกล้าของโบเพิ่งมีอายุแค่ประมาณ 13-14 วันนี้นะคะเพราะว่าอันตัวนี้เนี่ยโบเริ่มลงที่อายุ 8 วันนะคะตอนนี้ก็เกือบสัปดาห์หนึ่งแล้วนะคะน้ำก็ลดลงไว มากๆเลยนะคะโบก็จะพาคุณผู้ชมมาเติมนะคะเพราะว่าหลายท่านก็ยังงงว่าเนี่ย จะปลูกผักไฮโดรโปนิกแต่ละทีเนี่ยมันจะเติมน้ำเติมปุ๋ยกี่ครั้งเติมเท่าไหร่ดียังไงดีนะคะวันนี้โบก็เลยจะมาพูดอยู่ถึงเรื่องว่า เราจะเติมปุ๋ยกี่ครั้งนะคะเราจะเติมยังไงแล้วเมื่อไหร่จะต้องเติมแล้วเราจะหยุดเติม ปุ๋ยตอนไหนนะคะ เดี๋ยวโบจะให้ดูใกล้ๆกันแล้วกันนะคะว่าระดับน้ำที่ สมควรจะเติมน่ะ แค่ไหนนะคะ เดี๋ยวโบจะให้ดูใกล้ๆนะคะสำหรับวันนี้โบก็จะพูดตามที่โบ ทำในสวนนะคะจะไม่ได้ไปพูดถึงว่าหลักการใดๆอะไรยังไงนะคะก็คือจะพาทำเหมือนที่โบทำในสวนเลยนะคะเดี๋ยวจะพาดูใกล้ๆนะคะ เมื่อกี้โบลืมบอกนะคะว่าในการปลูกผักไฮโดรโปนิกเนี่ยเราจะเติมปุ๋ยกี่ครั้งนะคะสำหรับโบนะคะโบจะเพาะในถาด เพาะนะคะ อยู่ที่ 7 วันนะคะ7วันโบก็จะเริ่มให้ปุ๋ยแล้วครั้งที่1นะคะก็คืออัตราส่วน3 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรตลอดการปลูกเลยนะคะพอ7วันเราอนุบาลไปอีกจนถึง14วันนะคะเราก็จะย้ายขึ้นมากล่องอนุบาลนะคะกล่องอนุบาลก็จะเติมปุ๋ยเป็นครั้งที่2นะคะเพราะว่าเราก็จะผสมปุ๋ยใหม่เติม น้ำใหม่อยู่ในกล่อง ใบใหม่นะคะก็คือเป็นครั้งที่2นะคะก็อนุบาลไปจนอีกประมาณ 26-28 วันนะคะโบก็จะย้ายไปกล่องปลูกจริงนะคะก็คือไปกล่องใหม่เลยนะคะกล่องอนุบาลก็อยู่ตรงนี้นะคะกล่องปลูกก็อยู่อันอื่นนะคะแสดงว่าโบจะเติมปุ๋ยอยู่3 ครั้งนะคะในการปลูกนะคะหรือว่าท่านที่ไม่อนุบาลนะคะก็อยู่ในระยะเวลาเดียวกันเลยนะคะที่จะต้องเติมปุ๋ยนะคะแต่ว่ามันก็จะมีอีกแบบนึงก็คือ เมื่อถึงอายุแล้วน้ำยังไม่ลดอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องเติมปุ๋ยนะคะคุณผู้ชมไม่ต้องเติมปุ๋ยนะคะเดี๋ยวจะบอกว่าอ้าวไหนบอกว่าอายุเท่านี้ให้เติมปุ๋ยได้นะคะตัวนี้เราต้องดูใน กล่องของเรานะคะว่าน้ำลดหรือเปล่าถ้าไม่ลดไม่ต้องเติมทั้งน้ำแล้วก็ไม่ต้องเติมทั้งปุ๋ยนะคะหรือว่ายังไม่ถึงอายุที่โบพูดเลยนะคะอาจจะเป็นแค่20วันแบบนี้ยังไม่ถึง 25-26 วันนะคะ แค่อายุ 20 วันนะคะน้ำในกล่องก็ลดแล้วก็จำเป็นต้องเติมตั้งแต่อายุ 20 วันนะคะก็ต้องเติมทั้งน้ำแล้วก็ปุ๋ยนะคะ เราก็จะมาพูดกันต่อนะคะว่า ระยะไหนควรเติมนะคะให้คุณผู้ชมสังเกตที่ฟองน้ำเป็นหลัก เนี่ยฟองน้ำเป็นหลักถ้าเขาอยู่ในลักษณะนี้นะคะเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวโบเอากล้องเข้าใกล้ๆนะคะ นี่นะคะอยู่ในลักษณะนี้นะคะควรจะต้องเติมน้ำเติมปุ๋ยให้ต้นกล้าของเราแล้วนะคะเพราะว่าฟองน้ำมันห่างน้ำมากเกินไปนะคะสังเกตว่าคุณผู้ชมที่ปลูกมาหลายๆรอบนะคะถ้าจุ่มน้ำแค่เฉพาะรากพอเขาโตไปรากก็จะเป็นพุ่มแค่ข้างล่าง นะคะถ้าเราให้เขาอยู่ บริเวณนี้ก็ยังดีนะคะรากก็จะออกมาจากฟองน้ำแล้วก็เยอะแล้วก็ต้นกล้าก็จะโตไวด้วยนะคะสำหรับตัวโบเองเนี่ย โบจะให้เขาอยู่อย่างนี้เลยนะคะก็คือ จนแตะ ก้นถ้วยไปเลยนะคะ ตัวนี้เราก็ สังเกตดูน้ำนะคะถ้าช่วงอายุจนถึงประมาณ35วันนะคะ โบก็จะปล่อยไปเลยไม่เติมน้ำเติมปุ๋ยไม่เติมปุ๋ยแล้วนะคะก็จะเติมแค่น้ำเปล่าแค่นั้นพอนะคะถึงแม้ว่าเขาจะน้ำลดแล้วนะคะ เนี่ยช่วงอายุ35วันควรให้ระยะห่างประมาณนี้ก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องจุ่มแบบนี้ก็ได้ระยะห่างแค่นี้ก็พอเพราะว่า รากของต้นกล้าก็จะออกเยอะแล้วเขาก็จะดูดซึมขึ้นไปเองนะคะ ตัวนี้เขายังอ่อนๆอยู่เราจึงต้อง ให้อยู่ในระดับนี้นะคะอันนี้เป็นวิธีที่โบทำนะคะอาจจะ ถูกหรือไม่ถูกแต่ว่าโบใช้วิธีนี้นะคะ โอเคเดี๋ยวโบจะพามา ผสมปุ๋ยนะคะ ในวันนี้นะคะโบจะพาคุณผู้ชมทำในกรณีที่เราไม่มีเครื่องวัดค่า EC หรือว่าความเข้มข้นของปุ๋ยนะคะ แล้วก็ มือใหม่นะคะไม่รู้ว่าเราจะเติมน้ำกี่ลิตรดีแล้วเราจะเติมปุ๋ยกี่ซีซีดีนะคะให้คุณผู้ชมเตรียมอุปกรณ์ตวงนะคะแบบไหนก็ได้นะคะโบก็มีทั้งแบบ อุปกรณ์ตวงนะคะหรือใครไม่มีอะไรเลยให้ นำขวดขนาด1ลิตร 1.25 หรือ 1.5 ลิตรก็ได้หรือขวดขนาดไหนก็ได้ที่คุณผู้ชมจะสามารถกะปริมาณได้แบบพอดีนะคะอันนี้โบนำมาเป็นตัวอย่างนะคะก็คือขวด 1.5 ลิตรนะคะ ในกรณีที่คุณผู้ชมมีแค่ขวดนะคะไม่รู้ว่า จะยังไงนะคะ ก็คืออัตราส่วนที่เราจะเติมก็คืออัตราส่วนเดิมก็คือ3 cc ต่อน้ำ1ลิตรนะคะหรือว่า3มิลลิลิตรต่อน้ำ1ลิตรนั่นเองนะคะแสดงว่าขวดนี้โบก็จะใส่อยู่ที่ 3-5 cc นะคะ 3-5 cc หรือคุณผู้ชมไม่มี อุปกรณ์ตวงอีกนะคะโบก็แนะนำให้ใช้เป็นช้อนนะคะเดี๋ยวโฟกัสหรือเปล่า โบแนะนำให้ใช้เป็นช้อนกินข้าวนะคะซึ่งช้อนกินข้าวจะมีปริมาณอยู่10 cc หรือ 10 ml นะคะซึ่งโบก็ได้ลองตวงดูแล้วนะคะให้เรากะปริมาณใส่ก็ได้นะคะถ้าจะใส่แค่5แล้วก็5 cc แล้วก็ใส่แค่ครึ่งช้อนก็พอนะคะ ประมาณใส่นะคะเราไม่เป๊ะๆก็ได้นะคะตัวนี้ไม่เป๊ะๆก็ได้เดี๋ยวโบจะพาทำเลยตัวนี้ เติมปุ๋ย A ลงไป5 cc ครึ่งช้อนเติมลงไป ปุ๋ย B อีก ครึ่งช้อน เติมลงไป แล้วค่อยเขย่า ชึบ เขย่าแบบนี้ให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วค่อยนำไปเติมลงกล่องนะคะ นี่เทลงเลย สมมติว่า ได้ระดับน้ำที่เราต้องการแล้วนะคะเราก็เก็บไว้ใช้ไม่หมดเราก็เอา ไปเอาผ้าปิดไว้ก็ได้นะคะเพื่อที่จะว่าไม่ให้แสงเข้าเพราะว่าถ้าแสงเข้าปุ๋ยในขวดก็จะเริ่มจางลงจางลงแล้วก็หมดสภาพไปนะคะหรือว่าเอาไปวางไว้ในห้องน้ำก็ได้นะคะมันจะได้มืดๆนะคะเราก็เอาไปใช้ในครั้งถัดไป อย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือถ้าหากว่าน้ำในกล่องลดเยอะนะคะหรือว่าคุณผู้ชมจะเติมได้หลายกล่องนะคะก็หาเป็นอุปกรณ์ตวงก็ได้นะคะโบก็มีอยู่ขนาดอยู่500 ml นะคะ โบก็จะตักใส่ถังต่างหากเลยแบบนี้1 ลิตรสมมุติว่าโบจะใส่2 ลิตร นี่2 ลิตรนะคะ แล้วก็จะเติมปุ๋ยใส่อัตราส่วนอยู่3 cc ต่อน้ำ1 ลิตรนะคะตัวนี้โบใส่ไป2 ลิตรโบก็จะใส่6 cc กะปริมาณเอาก็ได้นะคะกะปริมาณเราไม่ต้องเป๊ะๆก็ได้นะคะ เพราะว่าเราปลูกทานเองแบบนี้แล้วก็คน เสร็จแล้ว ก็ไปเติม ใส่กล่อง เติมใส่กล่องเลยแบบนี้ ชึบสมมติว่าได้ปริมาณตามที่เราต้องการแล้วนะคะเราก็แค่ คน อีกนิดนึงก็พอนะคะ คนหรือจะไม่คนก็ได้นะคะคนคนคนเพราะว่า ลืมคุณผู้ชมเห็นไหมคะว่ามันมีฝ้าบริเวณผิวน้ำนะคะแล้วก็คนคนคนให้มัน แตกนะคะเดี๋ยวมันก็จะตกตะกอนลงไปก้นกล่องเองนะคะฝ้าไม่ต้องเป็นห่วง แค่นี้ เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วน้ำที่เหลือทำยังไง หาอะไรปิดไว้ก็ได้นะคะเป็นผ้าเป็นถาดเป็น ฝากล่องอะไรปิดไว้ก็ได้นะคะเอาไว้เติมในครั้งถัดไปนะคะตัวนี้ โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อสักครู่โบก็ได้พาคุณผู้ชมเติมน้ำแล้วก็เติมปุ๋ยในกล่องแล้วนะคะ ว่าเราจะเติมเท่าไหร่ เราจะเติมถึงขนาดไหนนะคะ แล้วก็เราจะคำนวณน้ำแล้วก็คำนวณปุ๋ยเติมลงไปยังไงนะคะ เมื่อกี้เราก็ได้ดูกันไปแล้วนะคะ สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่ ว่าเราควรจะ หยุดการเติมปุ๋ยตอนไหนนะคะ ก็คือ เราต้อง ดูว่าเราจะเก็บเขาที่อายุเท่าไหร่ เราจะเก็บผักที่อายุเท่าไหร่นะคะ ถ้าจะเก็บที่ 40 วันนะคะ ช่วงอายุ 35-36 วันเราหยุดให้ปุ๋ยแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าน้ำลดเราค่อยเติมแค่น้ำเปล่าลงไปนะ แล้วเราค่อยเก็บนะคะ หรือว่าจะเก็บที่อายุ 45 วันนะคะ ช่วง 38 หรือ 40 วันเนี่ยเราหยุดเติมปุ๋ยนะคะ เราให้แค่น้ำเปล่าลงไป ก็พอนะคะ เติมแค่น้ำเปล่าแล้วก็รอเก็บได้เลยนะคะ ซึ่งถ้าคุณผู้ชม ดูมาทั้งหมดแล้วนะคะ โบก็จะพูดถึงว่า เรา ดูน้ำในกล่องของเราเป็นหลักนะคะ อายุผักเอาไว้ก่อน เราดูน้ำในกล่องของเราเป็นหลักว่า เขาลดเยอะแค่ไหน น้ำลดเยอะแค่ไหน เราก็ค่อย ผสมน้ำแล้วก็เติมผสมปุ๋ยข้างนอกในถังข้างนอก แล้วค่อยเติมใส่นะคะ มันจะง่ายกว่าที่เราจะ เอาสายยางมาเติมใส่ กล่องเลยนะคะ เพราะว่าเราจะไม่รู้ว่าน้ำที่เราเติมลงไปกี่ลิตรนะคะ แล้วเราจะเติมปุ๋ยไม่ถูกนะคะ บางทีเราอาจจะเติมน้อยไป บางทีเราอาจจะเติมมากไป มันก็เป็นสาเหตุให้ผักของเรามีปัญหาได้เหมือนกันนะคะ โอเคสำหรับคุณผู้ชมที่สงสัยนะคะ ก็ทักมาทางเพจนะคะ เพื่อที่จะพูดคุยกันได้ง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่าในการสื่อสารบางทีมันก็ อาจจะไม่ค่อยเข้าใจกัน ถ้าได้คุยกันตัวต่อตัวมันก็จะดีกว่านะคะ ก็จะเป็นผลดีต่อคุณผู้ชมมากกว่านะคะ ก็จะได้ข้อมูลที่รวดเร็วมากกว่านะคะ เพจของโบก็คือโบศรี บีพีฟาร์มนะคะ ชื่อเดียวกันกับ YouTube เลยให้คุณผู้ชมทักมาได้นะคะ หรือว่าจะคอมเมนต์ไว้ทาง ใต้วิดีโอก็ได้ แต่ว่ามันก็อาจจะนานหน่อยนะคะโบก็ทำอะไรหลายๆอย่างนะคะ โบก็ใช้เวลาว่างนะคะ ในการตอบ คอมเมนต์ตรงนั้นนะคะ หรือว่าบางทีการสื่อสารมันก็อาจจะมีอะไรผิดพลาดนะคะ ก็คุยกันตัวต่อตัวมันก็จะง่ายกว่าแล้วก็สะดวกกว่าด้วยนะคะ ขอขอบคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมด้วยแล้วกันนะคะขอให้คุณผู้ชมปลูกผักอย่างมีความสุขก็แล้วกันนะคะ ยังไงช่วงนี้ร้อนๆก็พยายามอยู่ในร่มนะคะ ถ้าทำงานอยู่กลางแจ้งก็หาร่มหาอะไรมากางไว้นะคะ เดี๋ยวจะ ไม่ค่อยสบายเอานะคะสำหรับนี้ก็สวัสดีค่ะ